ชมหน้าของ Power Supply แบบ Type C แบบมี PD Charge นะครับ ตัวแรกครับโมเดลแรก เดี๋ยวมาทดลองกัน อ่ะสาย Type C เสียบเลยครับ Type C เสียบ อ่า เดี๋ยวหา อ่า เอาบอร์ด MacBook Type C แบบ เอ็ม ซี แล้วกันครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเสียบ Type C เข้าไปนะครับ หน้า PD Charge ยังไม่มา รอ PD Charge เป็น สิบเก้า โวลต์เห็นไหมครับ เปลี่ยนจาก ห้า โวลต์เป็น สิบเก้า โวลต์ กระแสดูตรงนี้ได้เลยครับ นี่แรงดันป้อนเข้าครับ ยี่สิบ โวลต์ อันนี้ PD Charge ครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ โอเค เริ่มจากเสียบ Type C นะครับ เดี๋ยวดู PD Charge ครับ PD Charge ยังไม่มา เดี๋ยวจะเป็นไป สิบเก้า โวลต์ในเครื่อง on แล้วเห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือทำบิวเข้าไปใน power supply เลยครับ อ่า ยังประหยัดแล้วก็ใช้ power supply ตัวเดียวจบเลยครับ power supply แบบ Type C ตัวแรก โมเดลแรกที่ผลิตออกมาครับ